ในโลกธุรกิจและการทำงานยุคนี้เครือข่ายหรือ Network ไม่ใช่แค่ตัวเลือก แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราเดินไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น การทำเครือข่ายหมายถึงการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกค้าหุ้นส่วนหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในวงการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเครือข่ายที่แข็งแรงช่วยเปิดโอกาสใหม่ ๆ เครือข่ายให้ 3 คุณค่าหลัก 1. โอกาส ได้รับข้อมูลข่าวสารและโอกาสในการทำงานหรือธุรกิจที่มากกว่าการทำคนเดียว 2. การเรียนรู้ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้และทักษะกับคนที่มีความเชี่ยวชาญต่างๆ 3. การสนับสนุน มีคนคอยให้คำปรึกษาช่วยแก้ปัญหาหรือแม้แต่สร้างกำลังใจในวันที่เราท้อ ที่สำคัญเครือข่ายไม่ได้แค่เพิ่มพลังให้เรา แต่ยังช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ และทำให้คนอื่นมองเห็นคุณค่าของเราได้ชัดเจนขึ้น ถ้าอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการขายหรือการสร้างธุรกิจสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการสร้างและดูแลเครือข่าย ในยุคนี้การทำงานหรือทำธุรกิจเพียงลำพังอาจไปได้ แต่ไปได้ไม่ไกลสิ่งที่จะทำให้เราเติบโตเร็วขึ้น และมั่นคงมากขึ้นก็คือการสร้างเครือข่าย เครือข่ายคือการมีเพื่อนร่วมทางมีผู้คนที่คอยช่วยเหลือแบ่งปัน และสร้างโอกาสใหม่ๆให้กันและกันยิ่ง เครือข่ายแข็งแรงเราก็ยิ่งก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้น แต่คำถามคือแล้วทำไมเครือข่ายต้องเป็นซูเลียน เพราะซูเลียนไม่ใช่แค่ธุรกิจขายสินค้า แต่คือระบบเครือข่ายที่สร้างคนสร้างรายได้ และสร้างอนาคต เรามีสินค้าที่มีคุณภาพและมาตรฐานสากล ครอบคลุมทั้งสุขภาพความงาม และของใช้ในชีวิตประจำวันสิ่งนี้ทำให้การสร้างเครือข่ายกับซูเลียนเป็นไปได้จริง และยั่งยืน นอกจากนี้ซูเลียนยังมีระบบการอบรม และสนับสนุนที่ช่วยให้ทุกคนไม่ว่าจะเริ่มจากศูนย์หรือมีประสบการณ์มาก่อนก็สามารถเติบโตในเส้นทางนี้ได้มีพี่เลี้ยงมีทีมงาน และมีระบบที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยให้หลายคนประสบความสำเร็จ ดังนั้นถ้าจะสร้างเครือข่าย เราควรเลือกเครือข่ายที่แข็งแรงมั่นคงและมีพื้นฐานที่เชื่อถือได้เครือข่ายนั้นก็คือซูเลียนที่พร้อมจะเป็นเวทีให้ทุกคนได้เติบโตทั้งรายได้และคุณภาพชีวิต ถ้าเพื่อนๆสนใจทักมาหาเราได้นะคะ